HappyGachaDay
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Easy Team Life นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Sword of Convallaria นะครับ ในคลิป HappyGachaDay นะ อ่า วันนี้ผมเล่นเกมนี้มาได้ สิบห้า วันแล้วนะ แล้วก็เล่นเล่นมาทุกวันนะครับ ไม่ได้หยุดทำภารกิจจนจบทุกวันลง arena ทุกวันนะครับ ก็วันนี้มีตู้ใหม่เข้ามาแล้วนะครับ ตู้เก่าก็หายไปแล้ว แล้วก็มีตู้เข้าใหม่เข้ามา แล้วก็มีพร้อมกิจกรรมใหม่ด้วยนะ ในกิจกรรมใหม่เราสามารถเข้ามาดูตรงนี้ได้นะครับ ตรงอีเวนต์แล้วมันจะเพิ่มตรงนี้เข้ามาครับ Elysium Face นะครับเนี่ย ให้เข้าไปก็มันจะเป็นแบบ story นะครับ ก็เข้าไปตะลุย แต่ว่ามันจะต้องใช้พลังงานในการตะลุย แล้วก็เราก็จะได้ตัวเค้กมานะครับ ซึ่งผมยังไม่ได้เล่นเลยตรงนี้ก็มัวแต่ไปทำภารกิจประจำวันนะ แล้วก็ของรางวัลของในกิจกรรมนี้ก็จะมีตามนี้นะครับ มีหินคาสตาเลียด้วยนะ ตรงนี้นะครับ โอเคไปเราไปดูตู้ที่เพิ่มเข้ามาในวันนี้ดีกว่านะครับ ก็เข้ามาหนึ่งตัวนะครับ ตู้ของน้อง Edda นะฮะ แล้วก็มีเวลาถึงวันที่ สามสิบ เดือน แปด นี้นะครับ ก็ สิบห้า วันกลมๆเลยนะฮะ น้องเนี่ยเท่าที่ผมดูก็น่าจะเป็นตัว support ที่ดีนะครับ แต่ผมมีเพชรอยู่แค่ หกพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เม็ดนะครับ แล้วก็ใบสุ่ม สิบ ใบเท่านั้นเอง rate ของตัวละครนี้จะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ สองเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนาะ สีรุ้งที่เหลือก็จะอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ Edda จะอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ รวมแล้ว สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า แล้วก็การันตีอยู่ที่ของผมอะจะเหลือที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ แต่เขาการันตีกลมๆอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ โอเคนะ นี่นะครับ ตัวละคร Edda ก็อยู่นี่เนาะ ใน list ผมว่าน่าจะยากนะ เราลองลองลองลุยกันดูนะครับ ผมจะเข้าไปซื้อตัวสุ่มให้หมดเลยนะครับ ก็คือ หกพัน เพชร ก็จะได้อยู่ สี่สิบ สี่สิบ ใบกลมๆนะครับ จึ๊ก รวมแล้วก็เป็น ห้าสิบ ใบเนาะ โอเค เรามาลุยกันเลยนะครับ สองเปอร์เซ็นต์ ครั้งที่หนึ่ง เอาเนี่ยแหละที่โผล่มาได้เลย เฮ้ย สีรุ้งตั้งแต่อันแรกเลย เฮ้ย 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 ไม่ได้ตั้งแต่ครั้งแรกนี้ หานะ หานะ หนึ่ง สอง ไป อะไรวะ โอ้ ไม่ใช่ครับผม เออ โอเค ไป ข้ามไป เฮ้ย เฮ้ย มาสองตัว อุ้ยเซย อะไรเนี่ย สองตัวแล้วนะฮะ เอาอีกทีหนึ่ง ผมไม่เคยได้สองเลยนะเกมนี้ แล้วก็เคยได้ข่าวว่ามีคนได้หลายตัว เอ้ย ตัวที่สาม เฮ้ย โอ้ <laughs> เฮ้ยมาได้ <laughs> โอ้คลิปนี้โคตรฮาโอ้ยจบแล้วนะครับ จบแล้ววันนี้ จบไว้จบครั้งเดียวด้วยผมไม่นึกว่าจะได้นะผมผมตอนที่ทำคลิปเอ่อก่อนที่มาทำคลิปแบบผมก็นั่งดูอยู่ ห้าสิบใบมันจะไหวไหมเนี่ยแล้วมันการันตีที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเนาะหนึ่งร้อยแปดสิบแล้ว ออกตั้งแต่สิบครั้งแรกนะครับแล้วก็ออกสามตัวด้วย สุดยอด โอ้โหได้แล้วนะครับตรงนี้นะครับโอเคนะครับจบแต่เพียงเท่านี้เลยแล้วกันขอบคุณที่รับชมนะเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม